บทที่8บทสวดธรรมจักรกับปัตนาสูตรเอวะเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาพารันสียังวิหะรติอิสิปาตัเนมิขาทาเยตตะลโคภะคะวาปัญจาวาขีเยพิคูอมันเตสีเทวมเมพิขเวอันตาปะพาชิเตนะนะเสวิตาพาโยจะยังกามสุกามะสุขาาสันลิกานุโยโคฮิโนขโมโปทุชนิโกอนาลิโย อนัตถสันหิตโยจะยังอาตะกิลามะทานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตถสันหิตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทาจากุการณียานกาลณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมพุทายะนิพานายะสัางวัตติกตมะ จะสาภิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุการะนียากาลนีอุปาสมายะอภิญญายสัมพุทายะนิพานายสัมวัตติอายามวะอริโยอัตถังขิโกมาโคเสยทีทางสมาธิทิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมาสัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาพิกเวมาชิมาปฏิปทาทัาคเตนะอภิสัมพุทธาพุจจุตจากโขกาละนิยานากาละนอุปาสมายาอภิญญายาสัมพุทธายานิพานายาสังวัตติอีทังโคภิกขเวทุกครั้งอริยสัจจังชาติปีทุกขาชาลาปีทุกขามาลาลัมปีทุกครั้งโสกาปาลิเทวาทุกขาโทษ มานสุป,ปายาสาปิทุคขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิยัมปิชังนาะลาภะลาพติตัปปิตมปิทุครังสังขิเตนาปันจุป,ปาทานะคันธาทุขาอิทงังโคปันภิกขเวทุข,ขาสาม,มุทโยอริยสัจจังยายังตันหาปโนภาวิกา นันติลาคะสหคตาตตาตาตาตลา,า,า,าพิสันพินันตินีเสยถีทางกรรมตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทังโคปนนภีขเวตุขานิโรโทอริยสัจจโยตัสสาเยวตันหายะอสสะวิลาคะนิโรโทจาโคปฏินิสโคมุติอนาลโยอีทังโคปนนภีเขเวทุขานิโ,โร ขามิมีปฏิปทาอริยสัจจงอายเมวะอริโยอัตถังขิโกมาโคเฉยทีทางสมาธิฐิสังมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกครั้งอริยสัจจันติเมพีกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุง อุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปันิทางถูกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมพีขาเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุปอุทปาธิญาณังอุทปาธิญาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปันิทางถูกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมพีขาเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจาคุง อุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทังทุกขาสมุทยโยอริยสัจติเมพิขเวปุเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขาสมุทยโยอริยสัจังปะหาตัพันติเมพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมมาสุจักุ้ง อุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปันิทังทุกขาสามโมทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพีขเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขะนิโรทโยอริยสัจัติเมพีขเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุง อุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกขานิโรธทอริยสัจจังสัจจิกาตัพันติเมพิกาเวปุเภอนานุสุเตสุธัมเมสุจักุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกขานนิโรธะนิโรอริยสัจจัง สัชิกาตันติเมพีขาเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาทิยานงอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทธังทุขานิโรธคามินิปฏิปทาอาลียาสัตตันติเมพีข่าเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาทิยานงอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปิฏฐังทุขานิโรธคามินิปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตันทพาเวตาพันติเมพีคาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิญาณัง uh อุทปาทิป ok ัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางถูกขานิโลทคามินีปฏิปัฏอาอริยสัจจังภาวิตันติเมพีคาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุง อุตปาธิยาังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิยาวะยาวะกีวันจ่าเมพีขเวอิเมสุจาตุสุอารียสัจเจสุเอวันติปาริวัทังทวาทักษกาลังยาถาภูตังยานัฏสานังนาสุวิสุทธังอาโหสีเนวตาวะหังพีขเวสัทเทวะเกโลเกสามะเล สะมะระเกสพมะเกสสัมมา,สสมา,าภามานียาปัชายาสเทวมนุษายาอนุตลงังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปันัญญาสิงยะ,ตยะตโตจยโตจะโเมพิกขเวอิเมสุจตูสูอริยาส,าสัจเจสูเอวันติปาริวทัทังทวาถทะสาการังยถาภูตังยานาทาสนางังสูวิสุทังอโหสิอัฏฐาหังพิกขเว สตทวเกโลเกสามลระเกสภัมมเกสัตสรมณภาพมนิยาปชายะสเทวมนุษยายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภีสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยานนจาปานเมทัสนังอุทภาทิอากุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัิธานิปุนาภะววติ อินทมโวจะภะควาอาตามนาปัญจวาขียาปิคูภะควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสามินจาปะนะเวยากะลาสัมมินพัญยามาเนยอยยาสามัมโตโกนทัญญาสะวิละชังวีตามลังธรรมจากคุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยะธรรม,มัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวติเตจภาคกวตาธรรมาจากเกภุมมาเทวาสัธมนุสสาวสุงเอตัมภาคกวตาภารณาสียังอิสีปาตาเนมิขาทาเยอนุตลังธรรม,มาจากกังปวติตังอปวติยังสมานนวาพัมมานนวาเทเวนวามาเลนวาพัมมุนาวา เกะจิวาโลกาสมินติภุมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธรรมนุสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธรรมนุสาเวสุงตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัทธรรมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธรรมนุสาเวสุงตุสิตานัง เทวนางสัตทางสุตวานิมานาตีเทวาสัทมนุษ <ellt on. S 2> าเวสูงนิมานาตินางเทวนางสัตทางสุตวานิมมิตตาวาสะวตีเทวาสัทมนุษาเวสุงปณิม <whirring>. มิตตาวาสะวตินางเทวนางสัทเทวาสัตทางสุตวานิมมกายิกาเทวาสัทมนุษาเวสุง เอตัมภะควตาพานณสียังอิสิปัตะเนมิคาทายอนุตลังธรรมะจักกลงปวัติปวัติตังอปวัติยังสมาเนนวาพัมะเนนวาเทเวนาวามาเลนาวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกาสมินตีอิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุทหุตะ เตยาวะพัมมะโลกาสัตโธอภูขัดขชีอาญจะทัศสหัสสีโลกทาตุสังกัปปิสัมปะกัปปิสัมปะเวทิอปปมาโนจะโอลาโลโอภาโซโลเกปตตลโหสีอติกรัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอธโคภะควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสีพระวตาโพโกนทญโยัญญาสีวัตาโพ โกณทันโยติอิติหิังอายสมาโตโกณทันยสะอัญญาโกณทันโยเตวะนามังอโหสีิติบทที่ก้าพุทธานุสติอิติปิโสพระขาวาอรหังสมาสมพุทโววิชาจารณสัมปัโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโลบริสธรรมะสาละทิสัตถาเทวมนุษานังพุทโธพระขวาติบทที่สิบธรรมานุสติ สวาคาโตภะควตาธโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติบทที่11บสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกัสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปาฏิปันโนภะควโตสาวกัสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภร <c oughs> ะขาวโตสาวะกะสังโฆญาติทังจตารีปุริสยุคานีอัฐปุริสปุคาลาเอสาภะขาวโตสาวะกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยท่าขิเนโยอัญชลีกาลานิโยอนุตาลามุญญาเขตังโลกัสสาติบทที่สิบสองสักระวา สกตวาพุทธารตานังโอสถทังอุตมังวะลังหิตังเทวามนุษยานังพุทธะเตเชนโสถินานสันตุปัฏฐ์วาสเพทุขาวุปาสเมนตุเตสกัตวาธรรมรตานังโอสถทังอุตมังวะลังปลีลาหูปัสสะมานังธรรมเตเชนโสถินานสันต nah ุปัฏฐวาสเพพยาวูปาสเมนตุเตสกัตวาสังขารตานัง <bats> <nationwide> โอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังขเตเชนโสธินานสันตุปัทวาสพเพโลคาวูปาสเม,มนตุเตวันที่สิบสามพระคถาชินะบัญชรปุตตกาโมลเพปุตตังธนกาโมลเพทนังอธิกายเยกายยายะเทวนาปิยาตังสุตาวา อิติปิโสภะวายมามราชาโนท้วิสวุวรณโนมรณังสุข,ขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะสศยาสนากตาพุทธาเชตาวามลังสวาหานังจาตุสาจาสพังละสังเยปิวิสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอาัาวีสตินยายกาสเพปฏิติตาไมาหังมทัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธโมทวีโลจเนสังโคปฏิติโตไม่หังอุเลสะพุณากัโลหัตเเยเมอนุลุโทสาลีพุทโธจทกินเนโกธโยปิติภคัสสมิงโมคารโนจะว่ามะเกทาคินเนสววเนไมหังอสุงอนัทราหุโลกาสโปจามหานโมอุภาสุงวะมาโซตะเกเกสะโตปิติภคัสสมิงสุริโยวะปะพังกะลโลนิสินโนสิริสัมปโนโซพิโตวุณิปุงขโว กุมารกาสโปเทโลมเเหสีจิตาวาทโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทัสสีพุนากะโลภุนโนอังโุลิมาโลจัุปาีนัทศีวลีเทลาปัจจอิเมชะตาลาเตติลกามามาเสสาสีติมหาเทลาวิสิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทลาชิตวันโตจิโนลาสาชันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาลาตนงปุระโตอาสิทาขิเนเมตสุตกะงทั สักรังปัสโตอาสิวะเมอังผูรลมาและกังคันธโมลปาริตันจ่าอาทานาธิยาสตตกังอากเสสะตนนังอาสิเสสาปากลสันติตาชินานานาวลสังยุตตาสาตปาการละลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิลาสตูปัตถวาอาเสสาวินยังยตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะ สัทธาสัมพุทธปันเลชินนาปัญชลามาชหีวิหารันตังมาหิตะเลสัทธาปะเลตุมังสเพเตมหาปุริชาสภายเจวามันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปาทัโวธรรมานุภาเวนะชิตาลีสังโคสังคานุภาเวนะชิตตาลาโยสาธมานุภาวาปาลิโตจะลามีชินนาปัชเลเต บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสาหัสสมาปินิมมิตสาวุทันตังคีเมขาลังอุทิตโคลาตะเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภาวตุเตชยมังคานนีมาลาติเลกามาพิยุชิตตสภพะลาติงโมคัมปนาลาวมา,ขา,ขามาคาคามัต ทัทธอยากังคันตีสุทันทบีชินาชิตตวามุนินโธตันเตชัสาภาวตุเตชยมังคลา,านินาลาขี่ลิงคาชาวลังอติมตาตภูตังทาวาขีจกกามสานีวัสุทลุนันตังเมตัมปุเสกาวิธินาชิตตวามุนินโธตันเตชัสาภาวตุเตชยมังคาลานิอุขิตักขัดขาดมาติ หาสุทารุนันตังทาวันติโยชาณาประทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขับตามโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภา,าวตุเตชายามังคลานิกตาตวานากกาธามุทะลังอีวะคาพีนิยาจินจายาทุทาว่าจะนังชนะกายามาเช สันเตนะโสตมาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคะลานิสจังวิหายามติสจักะวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมะนังอติปันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิตโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคะลานินันโทปนันทาภูชะคังวิพุธังมะหิตทิง ปุเตนะเทลาปูชาเคนะธรรม,มาปะยัญโตอิทูปเทสวิธินาชิตตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหะทิธิผูชเคนะสุทธาธะหัดทั้งพัมมังวิสุทธิชุติมิธิภากาพิธานังญานาคาเทนาวิธินาชิตตะวามุนินโท ตันเตชาัสาพวตุเตชายามังคลานีเอตปิพุทธาชายามังคลาอัธาคาทายวาจานโนทินทิเนสละเตมตันทีหิตวานาเน,านวะหิตวานะเน е กาวิวิธานีจุดปัตทะวานิโมคังสุขังอาทิคเมยะนโลสปัญโยมหาการลุนิกนาโทหิตายะสัพปานินัง บุเลตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนัสจาวเชนาโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามมเลสักยนังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชายโหหิชยสูชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกศีเสปทาวิโพคะเลอภิเสเกสภพุทธานังอาคาปตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังขลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมูหุโตจะสุยตังพมัมมาจาริสุปัตถคินังกายกายกายกรรม,มังวาจกรรม,มังปัตถคินังปัตถคินังมนโนกรรม,มังปณิทีเตปัตถคินาปักถคินานิกัตวานาลพันตัดเทปัทถคินีภวตูสัพมังขลังลักขันตุสัพ,พเทวตา สัพพุทานุภาเวนัสธาโสธีพวันตุเตภวัตุสัพพะมังฆะลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสธีพวันตุเตภวันตุสัพพมังฆะลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสธาโสธีพวันตุเตบทที่15บห้าปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารลาวาสินีทุเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมทานีนะภาวันตุปูชิตาโซทิงกะลนเตถาวิหาวิหารมันทะเลเทลาจามาชานวากาจากพีขโาวสาลามิกาธานปาติอุปาสากาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสับปะนะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาผู้ชาเยปิจาอาธาสัมภวาสังเสธาชาตาอัทาโวปะปาะติกานิยานิกังธรรมวลาลปฏิจัเตสเพปิทุกขสาการุณตุสังขยังถาตุจิลังสัตตังธรรมโมธรรมัทมมาลาจะปุคขลาสังโขโหตุสามโโวะอัทายา,าจาหิตายาจะอัมเหละขาตุสัธถโม,ม สเปปิธรรมาจาริโนวุทิงสป,ปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปัส,สนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธาศาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภาวะวุธิภา,า,าวายะสันตานังสมิทังเนตุเนทนิงมาตาปิตาจะาอัตละชัง นิจังลาคันติปุตตะกังเอวังธรรมีนราชาโนปะชังลาคันตุสพัพพทาบทที่16เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานิทุกขพยปปตาจานิพยาโซกัปตาจานิโซกาโหวตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทัง สเพเทวานุโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทายังศีลังลักันตุสพทาภาวันาภิลตาโหนตุขัชันตุเทวตาคาตาวันที่17สุมังคนคาถาโหนตุสัพพังสุ망ฆาลังลัคขันตุสัพพเทวตาสัพ,พุทานุภาเวนาโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพัง então, สุมังคลังลักขันตุสพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสโสถีโหตุนิรันตะลังโหตุสพังสุมังคลังลักขันตุสพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนัสโสถีโหตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาภรปตาปเตกันาจัยยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรปตาปเตกันาจัยยังพลัง อร ну หันตานันจะเตเชนาละคั้งพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกันนจะย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนาละครั้งพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกันนจะย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนาละคั้งพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกันจะย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนาละคั้งพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกันนจะย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนา ลัครั้งพัทธามีสัพโซสเพเพุทธาภรปตาปเจกันนจะยังพลังอารหันตานันจะเตเชนะละครั้งพัทธามีสัพโสสเพเพุทธาภรปตาปเจกันนจะยังพลังอารหันตานันจะเตเชนะละครั้งพัทธามีสัพโซสัพเพุทธาภรปตาปเจกันนจัยังผ้าลังอารหันตานันจะเตเชนะละครั้งพัทธามีสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทตรสดมนพระสูตรพระปลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่บิดามารดาของข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าตัวของข้าพเจ้าผู้ช้างสามสิงและแอดมินทุกท่านขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนฑและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว่วยครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สางสิ่งสร้างขึ้นรวมรวมถึงวัตถุมงคลที่อยู่ที่บ้านของข้าพเจ้าทั้งหมดให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสําเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการเทินสาธุ